รีบไปก่อนทัวร์ จะออกเดินทางแล้วเราจะติดรถทัวร์
เห็นคนเที่ยวต่างชาติที่เยอะนะเยอรมันเนาะ
ไอ้เขาพูดภาษาอังกฤษอ่ะเมื่อกี้เนี่ยเยอรมันเหรอ
นี่ก็ นี่ก็พูดภาษาเยอรมัน
ต่อไปที่ไหนต่อ
Milford Sound อ๋อต้องผ่านอุโมงค์ก่อน ใช่ไหมพี่ทูน
ใช่
อุโมงค์สลับกันไปเพราะว่าอุโมงค์ทางเดียว แต่ให้ถึงรัฐบาลงบน้อย <laughs> เทียบกับนิวซีนอร์เวย์ ไม่สองอุโมงค์เลย ครีมครีมกันแมงก็เอามานะสเปรย์อะ
Knock Flat นี่เป็นที่สุดท้ายที่จะมีห้องน้ำให้นะครับ
น้องแฟดคือตรงนี้ใช่ไหม
อืม จะเข้าใช่ไหม
ไม่ไม่ไม่
ทำไมในบนเรือไม่มีอ่ะ
อืมน่าจะมีนะ
โอ้ตัดต้นไม้อย่างนี้เลย
ไม่เกะกะโอ้ ข้างนี้ก็เป็นอ๋อเราเข้าไปทางนี้เหรอ
อืมนี่อีก lake หนึ่ง
อันนี้อีกเลขหนึ่งเหรอ
อืม
เลขเยอะจังเลยเนาะ นี่ก็ต้องมีป่าไม้
ยังมีห้องน้ำอยู่พี่ทูน
เออใช่
สำรวจนะสำรวจท่านผู้ชม ห้องน้ำเลยจาก Knock Flat ยังมีอยู่นะคะดีวายอะไรนี่ยังมีห้องน้ำอยู่นะคะ
The Divide เนี่ยเป็นที่จอดรถ ถือว่าเป็นจุดสุดท้ายของ Routeburn Track Routeburn Track มันเริ่มที่ไหนรู้ไหมครับ Track มันเริ่มที่ไอ้ที่เราไปพักอะ Kinloch เนี่ย มันก็เดินข้ามเขามาถึงตรงเนี้ย
เดิน โอ
โอ้้นะ
โอ้ไม่เอาละค่ะเดินอะไรมากมาย
แล้วตรงนี้ก็มีเอ่อ day walk ชื่อว่า Key Sub Key Summit อีกที่อีกอันหนึ่งตรงนี้มีหิมะเนาะ
ไปดู
สวยงามนะ
นี่ตรงนี้ก็มีไลเคน ไลเคน เหมือนนอร์เวย์อ่ะ
Lake Marion นี่ก็จะเป็น lake ที่อยู่ระหว่างเขาลูกเนี้ยครับ
มีมีเมฆ
ตรงนี้น่าจะเป็นที่จอดรถของ Lake Marion
อ้าวจะจะแวะเปล่า
ไม่ใช่ไม่ใช่ ยังยังยังไม่ไม่ไม่
โอ้โหภูเขาสูงมากเลย
โอ้ทางนี้เป็นแบบมอสเฟิร์นเราจะจอดแวะป่ะหรือไม่แวะ
ไปเลยเถอะต่อ
ไปเถอะเดี๋ยวไม่ทันเรือ
เอาไม่อย่างหนึ่งคือเดี๋ยวเราก็ต้องกลับมาตรงนี้แหละ
อืม
เป็นทางที่แคบลงแล้ว เหลือแค่เลนกว่าๆเวลาขับต้องระวังนะครับ
อืม
เบรกไหม้กันเลยทีเดียว
เบรกอะไร
ก็เนี่ยเบรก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 แล้วไหม้
ต้องปรับเกียร์ไหม
ไม่เป็นไร
ถ้าเป็นหน้าสปริง คิดว่าตรงนี้ก็จะมีแต่น้ำตก
มีแต่อะไรนะ
มีแต่น้ำตกเหมือนที่เราเห็นในนอร์เวย์
สปริงนี้ต่อจากหน้า winter ใช่ไหม
ใช่ โอ้ Fall Creek
ตรงนี้ตกเขาถึงจอดเมื่อกี้นี่ไง
เออ
เดี๋ยวเราค่อยขากลับ
ตอนนี้ก็มีสายเล็กๆเนี่ยเล็กๆเห็นไหมเนี่ย
อืม
เล็ก
สีแดงมันคืออะไรวะ
แปลกมากๆ
แร่เหล็กนะ
โอ้
อินเตอร์มิเป็นสีแดง
เออ
น่าจะเป็นแร่เหล็ก
ก็ที่
สนิมเหรอ
สนิท
ที่ที่มันน้ำมันสีแดงอ่ะ
อืม
คุณนกภาพที่เห็นเป็นหิมะไง
อืม
ก็เลยแบบสวย
และที่เคยเห็นก็คือตรงเนี้ยมีแต่น้ำตกเต็มไปหมดเลย ไม่ใช่เรามาหน้า fall นะครับ ก็เลยไม่มีน้ำ ไม่มีน้ำแข็ง ไม่มีหิมะ
นี่ไงรูปนี้แหละไอ้สามเหลี่ยมเนี่ย ที่มีคนถ่ายจากถนนเนี่ย
อืม
นี่แหละ
แวะไหมไม่แวะนะ
ไม่แวะ ไม่แวะ
เดี๋ยวไม่ทัน
ตรงเนี้ย
อันนี้แหละตรงนี้แหละ
Safe stopping area
ภาพนี้แหละที่มีคนถ่าย
โอ้โห
อ๋อมันนั่งรถเป็นเลนวายเลย
เห็นเห็นอยู่สวยอยู่ ว้าว ยี่สิบสี่
ทางไป Milford Sound นะครับ เป็นถนน
อืม
ที่ขับผ่านภูเขาสูงใหญ่ตระหง่านอยู่ตรงหน้าเราเนี่ยนะครับ
สวยงาม
น้ำแข็งมันทับกันจนเป็นสีฟ้าเลยนั่นน่ะ
อืม
น้ำแข็งมันเป็นสีฟ้าเลย นี่ไงสีฟ้าเลยน่ะเหมือนกลาเซียเลยน่ะ กลาเซีย มันน้ำแข็งน้ำแข็งของกลาเซีย สีฟ้ามากเลยทับกันนานมาก ไม่ละลาย กลาเซีย เออนี่ทางทางทางวันละไปทางวันละเห็นปะ มันเหมือนกลาเซียเลยน้ำแข็งมันอะ
เออน้ำเออมันสีฟ้าว่ะเป็นเหมือนกาเซีย
ฟ้า ทับแบบทับกันนานมากก็ไม่ละลาย
ก็คือพออันนี้หมดหมดไปหนึ่ง summer แล้วไง
อืมมันก็ยังเออมันก็ยังอยู่
จะเข้าสู่
มันเลยกลายเป็นสีฟ้า
ข้างทางก็สวยนะ
ชื่อ แกลนชู
นี่ไงอุโมงค์
นี่ไงโฮเมอร์
โอ้สีเขียวนี่ คิว vehicle เราไม่ได้คิวแล้วเอาสีเขียว
เดี๋ยวขณะนี้เรากำลังจะเข้า
นะ
Homer's Tunnel โอ้โห
อืม
ดูฝั่งนู้นดิ
No stopping
สวยงามมาก
ว้าว
เปิดไฟ สามสิบ
อุโมงค์ลงเขาอะ
temporary
โอ้โห my god
อุโมงค์ลงเขาอะ อุโมงค์นี่ยาวประมาณเท่าไหร่มัน
มันดิ่งลงนะ
อืม
อืมคืออุโมงค์แบบลงเขาอะ
ยาว ยาวมาก
ต้องคอยเหยียบเบรกนะ เราจะออกแล้ว
ออกแล้วครับออกมาอะไร
ต่อด้วยสะพาน
อืม
มีทางเดียว
โอ้ สุดยอด
ออกจากอุโมงค์มาก็เจอฉากนี้ครับ ภูเขา เห็นเห็นอุโมงค์ข้างบนไหมคะ
โอ้โห
นี่ไง
ภูเขาสูงชัน เบลอเฮิมนี่ขนาดเสี่ยวมี่มี่ยังเก็บไม่หมดเลยนะครับ
ขนาดเลนส์วายนะ
แล้วมันใหญ่จริงๆ
ใหญ่ เก็บไม่หมดใหญ่มาก
โอ้โหสวยจริงๆขนาดดูจากกล้องยังสวยเลยของจริงงามขนาด โอ้มีจุดจอดให้เราถ่ายรูปตรงนั้นนะ
อืม
กงอ่ะ จอดได้เหรอ ขากลับอ่ะ มีจุดจอดรูปด้วย แต่หินที่นี่เป็นหินสีแดงเว้ย
ไอ้กินไม่ไม่อ่ากินเบรก
แล้วรถมันจะเจ๊งไหมเนี่ย
<laughs> ไม่เกี่ยว เป็นธรรมดา
โอ้ถ้าเป็น Honda Stream ที่ออกแลนด์จะมาไหวไหมเนี่ย
เบรกมันก็สึกไป ว่าหมดสึกมันก็เปลี่ยนเบรกก็เบรก
เดอะอะไรอ่ะไอ้นี่มันเป็นจุดที่ต้องไปเที่ยวด้วยไม่ใช่เหรอทูน
คราช
ใช่แล้ว
จำได้
The Chasm
อ่านไม่ออกแต่จำได้ชื่ออย่างเงี้ย ถึงว่าพวกน้องพวกนั้นจะลงแถวนี้
ลงบ้างทางกลับ ทางกลับ
แต่สงสัยมันที่มันที่มันไอ้นั่นวะที่มันทำไมไม่จองเรือมันจองกับที่นี่จองวะ
เขากลัวว่าฝนมันตก
นี่ไงน้ำตกสายเล็ก
ที่นี่เป็น Milford Lodge เป็นที่พัก
ๆเป็นที่อะไรนะ
อันนี้เป็นที่พัก
ก็เจอปลาปลาอะไรเขา
car park ต้องไป car park นั่นต่อ
เขา
เฮ้ยตรงไหน
มอง
เลยเหรอ ฮะ ต้องไปทางนี้เหรอ
น่าจะนะ มันต้อง car park แล้วมันก็เดินไปอ่ะ
อ๋อเหรอ กลับรถ
เดี๋ยวลองขับลงไปดูตรงนี้ก็ได้ ลองตรงไปก่อนก็ได้มั้ง
นี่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  Welcome to Milford Sound No car park car park อยู่ที่ไหน We are here อยู่ไหนอะ Visitor Terminal Ticket Information โค้งโค้งเวิงเวิงนี้ป่ะ ที่จอดรถอะ ไปต่อไม่ได้หรอก
อ่า
ไปต่อไม่มีที่จอดรถ ต้องจอดแถวนี้
ก็เดี๋ยวกลับรถข้างหน้า
ไม่เป็นไรยังมีเวลา
ไปดูที่มันสุดๆที่ตรงไหน
ขึ้นทางนี้ได้ไหมเนี่ยมันมีบ้านคน
เอานี่พักอยู่นี่พี่จูน
นี่ไงนี่ไงนี่ไงเนี่ย
เออนี่พักได้พักได้
อ่า
เรา overnight camping
แล้วนี่พักที่ตรงนี้เหรอที่เขาบอกเดิน
ใช่ใช่เออตรงนี้แหละ
มีที่เหรอ
เอาเนี่ย
สีเหลืองไปจอดดิ <laughs> อีกหนึ่ง ticket
ไม่ถ้ามันกาพื้นนี้มันจะไม่ให้เขาจอดมันก็กาพื้นไปสิ
อืม
ไม่ใช่ป้ายหล่นแล้วก็มาเก็บตังค์ชาวบ้านเขา ถ้าจะไม่ให้เขาจอดก็ต้องทำอย่างเงี้ยเขาก็จะรู้ว่าเออจอดไม่ได้แล้วก็ไม่ใครจอด
นู่นนู่นเขาบอกชี้ไปทางนู้น
โอเค thank you
เขาชี้เราอ่ะ
ไม่เขาชี้ให้เรามาจอดแถวนี้มันมีอีก
โอ้นี่ไง
ใครช่วยดูแลกล้องกันน้ำที่ต้องไปถ่ายตอน ไปเล่นน้ำตกบ้างครับ